สามีลั่นอยากตีพราวฟ้าปล่อยภาพเด็ดกลางอุณหภูมิลบสี่องศา อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังมากฝีมือพราวฟ้าการัญชิดา ที่เพิ่งเข้าพิธีวิวาห์กับเสี่ยโบ๊ทท่ามกลางสักขีพยานรักทั้งในและนอกวงการ เราจะเห็นภาพบรรยากาศแต่งงานสุดชื่นมื่นผ่านอินสตาแกรมของทั้งคู่ไปแล้ว และตอนนี้ทั้งคู่ควงแขนฮันนีมูนกันที่ประเทศญี่ปุ่น รับอากาศหนาวที่มีหิมะตกปกคลุม งานนี้สาวพราวฟ้าก็ปล่อยทีเด็ด อวดความแซ่บในลุคชุดวันพีซกลางอากาศติดลบ โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอท พราวฟ้า underscore เค เค พร้อมระบุแคปชั่นว่า This minus four outside but I feel like over forty degrees Celsius ภาพแรกหลังจากแต่งงานสามีอนุญาตแล้วงับ และทางด้านสามีคอมเมนต์บอกว่าฉันอยากจะตีเธอจริงๆ งานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมความแซ่บของเธอถล่มทลายทั้ง ไอ จี เลยล่ะค่ะ